สวัสดีครับผมธเนศ ntn ครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนช่องชื่อชื่อช่องใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะครับช่วงนานาสาระครับผม จะมาสอนวิธีการติดตั้งกล้องนะครับ นี่ครับกล้องครับ กล้องหน้าครับ ทุกคนอาจจะติดเป็นอยู่แล้วใช่ไหมครับติดง่ายๆใช่ไหมครับนี่แค่เสียบตรงนี้เฉยๆนะครับ แค่เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็เสียบปลั๊กเฉยๆมันก็ติดแล้วนะครับ นี่ครับแค่นี้มันก็ติดแล้ว แต่ เราจะทำยังไงนะครับไม่ให้สายไฟมันพลุงพลังอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนวิธี การเก็บสายไฟนะครับผมให้มิดชิดนะครับ
Okay.
มาครับเดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็มีสายไฟนะครับ ประมาณสัก ศอกหนึ่งนะครับ เราก็ตัดเลยนะครับทำสองเส้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ปอกสายไฟนะครับให้ยาวๆหน่อยนะครับเส้นหนึ่งนะครับ ปอกปอกทั้งสองเส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ไม่ต้องยาวมากนะครับ นี่ครับผมตรงนี้นะครับมันจะมีสายไฟแล้วก็ สายไฟแล้วก็สายดินนะครับสายดินสายกาวนั่นแหละครับ เราก็หมุนตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เนี่ยครับมันจะมีฟิวอยู่ข้างในนะครับ แล้วเราก็ยัดสายไฟเข้าไปนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วอันนี้นะครับเราก็ยัดเข้าไปคืนนะครับ สายไฟเราก็ม้วนเข้าไปเลยครับถ้ามันยาวครับ ฟิวยัดเข้าไปครับ แล้วก็ใส่กลับคืนนะครับนะครับผม แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นะครับทีนี้อีกสายเส้นหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นสายกาวนะครับ เราก็เอาสายกาวเนี่ยครับ มาม้วนพันกับ ตรงนี้เลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ทั้งสายไฟแล้วก็สายกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ครับ เราก็จะพันผ้าเทปพันสายไฟไว้นะครับ กันมันช็อตนะครับ ตรงนี้นะครับ สายกาวมันจะสั้นกว่านะครับ สั้นกว่าสายไฟนะครับ เนื่องจากว่าเรามีสายไฟเส้นเดียวครับเพื่อนๆ เราก็ มาร์กไว้ก่อนครับ ถ้าเรามีสายไฟเส้นเดียวนะครับ สีเดียวกันนะครับ เส้นนี้จะเป็นสายไฟไอ้สายกาวนะครับ สายดินครับผมเราก็ เอาผ้าเทปนี่ครับพันไว้ก่อนครับ เป็นสายสีดำนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทีนี้เรามาทำการต่อเข้ากับตัวรถเลยครับ สายมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะต่อจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ สายไฟมันจะอยู่ข้างหลังนี่นะครับ ก็แกะนี่ออกมาก่อนนะครับ มันจะมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เราก็ถอดตรงนี้ออกมาเลยนะครับ นี่ครับมันจะมีสายไฟตรงนี้นะครับ จะมีสายไฟสองเส้นนะครับเพื่อนๆ สายสีดำนี้จะเป็นสายดินนะครับ ส่วนสายสีชมพูนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายไฟนะเพื่อนๆนะ
Okay.
สำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ Toyota Vigo นะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเพื่อนๆก็ลองไปจำหาดูนะครับ
Okay.
ต่อผิดไม่ได้นะเพื่อนฟิวขาดนะครับ ตรงนี้นะเพื่อนๆที่เป็นสายที่เราต่อไว้นะครับ เราก็ปอกออกมานะครับ แล้วก็พันเข้าไปกับสายกาวก่อนนะครับ สายดินนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะ ต่อสายไฟนะครับ เวลาเราจะต่อสายไฟนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่าให้มันตรงกันนะครับ เราต้องขยับออกมานิดนึงนะครับนี่ครับ ไม่งั้นไฟมันจะวิ่งหากันนะครับ มันจะช็อตได้นะครับ โอเคครับผมแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็พันผ้าเทปพันสายไฟไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับเพื่อนๆทีนี้ นี่ครับผมไฟติดแล้วครับ เนี่ยครับไฟขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาลองเสียบกล้องกันดูนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาเก็บสายไฟกันก่อนครับ เราก็ขันตัวนี้ออกนะครับ จะได้ต่อง่ายๆนะครับจะได้เดินสายไฟง่ายๆนะครับแต่ถ้าไม่ถอดก็ได้นะครับ เราก็ยัดสายไฟออกมาเลยครับผม เดินมาข้างหลังเลยครับ นี่ครับดึงขึ้นมาตามนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ถ้าเราเราคิดว่ากล้องเราจะติดตรงไหนนะครับผมแนะนำนะครับ ให้มัดสายไฟไว้อย่างนี้นะครับกันมันเลื่อนนะครับเพื่อนๆนะ แล้วเราก็ยัดเข้าไปใต้นี้เลยเพื่อนๆนี่ครับผมจะได้ไม่หลุดนะครับ เรา โอเค เราก็ประกอบเข้าไปคืนครับ ทีนี้เราก็มาดูตำแหน่งที่เราจะติดกล้องนะครับเพื่อนๆ เราก็ใส่กล้องเข้าไปก่อนนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับเพื่อนๆครับ เราก็หาตำแหน่งนะครับถ้ามีผ้าก็เอามาเช็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม ทีนี้เราก็เสียบปลั๊กได้เลยครับ เรียบร้อยครับผมเป็นไงครับกล้องชัดแจ๋วเลยครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ memory นะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็มาทำการเก็บสายไฟข้างล่างนะครับ ตรงอันนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ยัดเข้าไว้ข้างหลังนี่แหละครับ เดี๋ยวเราหาที่เก็บที่มัดไว้ใส่ข้างล่างนี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเก็บอีกทีนะครับ แล้วทีนี้นะครับเพื่อนๆเราก็เสียบปลั๊กตัวนี้เข้าคืนไปนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อน เรียบร้อยครับผมตรงนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ สายไฟก็ไม่ต้องเกะกะนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ทำเฉพาะติดกล้องนะเพื่อนๆคันนี้จะมาเปลี่ยนจอ Android นะครับเปลี่ยนจอ Android แล้วก็ จะใส่ sub box นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามวิธีการติดตั้งจอ Android แล้วก็ sub box ได้ที่ช่องพีระพงษ์ Channel นะครับผมช่างเหล็กพีระพงษ์ Channel นะครับเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ติดให้ติดตามตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ